เขาถามว่า เห็นหมดทุกคนไหมคนในหมู่บ้าน มีใครบ้างที่ยังไม่มา เราก็เริ่มเริ่มสังเกตเริ่มถามกันแล้ว เราก็ถามคนในครอบครัว ช่างวาก็อยู่ ก็ถามก็ถามช่างวาถามนู่นนี่นั่นในความฝันน่ะถามว่ามีใครไหมยังไม่มายังไม่เห็น คนนู้นมาไหมเพราะต้องถามหลายๆคน เพราะบางทีถ้าเราไม่เห็นก็อาจจะเป็นคนอื่นที่เห็น มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เป็นวงกว้างรู้กันเฉพาะในคนใกล้ชิดคนในครอบครัว ถามกัน เพราะเจ้าหน้าที่เขาถามมาอย่าให้เอิกกระเลิกเขาบอก นั่นแหละ เราก็คิดว่าเออยังไม่เห็นใครยังไม่เห็นก็มี ก็มีสมคิดเนี่ยยังไม่มายังไม่เห็นถามใครก็ไม่เห็น พอวันเจอศพน้อง พอวันเจอศพน้อง นั่นแหละเป็นสาเหตุที่ ลุงเขาคิด ลุงพลเขาคิดว่าคนร้ายอ่ะจะไปทางนู้นเพราะ สมคิดอ่ะอยู่ที่เถียงนา นอนพักอยู่ที่เถียงนานู่น มันก็เลยชี้ว่าคนร้ายไปทางนู้นไปทางนู้น แต่สิ่งใดๆคือ ทุกอย่างเจ้าหน้าที่เขา รับรู้แจ้งเจ้าหน้าที่หมดแล้ว ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ ระดับล่างจะรายงานระดับบนไหมแค่นั้นเอง แค่นั้นเอง มันไม่แปลกหรอกที่ลุง ที่ลุงพลจะชี้ว่าคนร้ายไปทางนู้น มันไม่แปลกหรอกเพราะว่าเรามีการคุยกันแล้ว มีคุยมีการคุยกันในภายในกลุ่มเครือญาติภายในกลุ่มครอบครัวแล้ว ในความฝันเป็นแบบนี้เลย นะ ไม่รู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ไหม แต่ในความฝันเป็นแบบนี้ จำได้ จำได้ มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไม สมคิดต้องโดนนู่นนี่นั่นมากมายโดนสอบ เพราะเขาอยู่ ตรงนู้นอยู่ที่เถียงนา เขานอนอยู่นู่นประจำเขาไม่ได้มาเข้ามานอนในหมู่บ้าน พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนู่นนี่นั่นมากมาย อืม มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เขาเป็นภูมิแพ้แพ้ผื่นเต็มตัวเป็นแพ้ต้นไม้อ่ะ อืมแพ้นั่นแหละเขาแพ้เขาก็เลยไม่ได้มา ในความฝันน่ะมันคลับคล้ายคลับคาเป็นแบบนี้แหละ ที่คนสงสัยว่าทำไมทำไมลุงพลรู้ ว่าคนร้ายจะไปทางนู้นทางนี้เพราะมันมีการคุยกันภายในครอบครัวแล้ว อืม มีการคุยกันแล้วว่าใครหายใครหมู่บ้านเนี่ยยังยังเหลือใครที่ยังไม่มาคนในหมู่บ้าน มันเป็นมันเป็นแบบนี้แหละในความฝันจำได้แบบนี้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ในความฝันน่ะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า กุ้ยเจ๋งกับแม่กับทุกๆคนเนี่ยยังไม่กระตือรือร้นไปตามหานะ เออ เพราะว่าแม่เนี่ย ก็ไม่เชื่อไง ก็ไม่เชื่อว่าชมพู่จะหายกุ้ยเจ๋งมาบอก มาบอกตอนเอาหญ้าให้วัว เราก็เออเฉยๆเพราะว่ากุ้ยเจ๋งบอกว่าสดิ้งไปตามหาแล้วกำลังไปตามหาอยู่ ไม่รู้ว่าเจอหรือยังเพราะว่าไปตามหานู่นที่บ้านป้า อืม ในความฝันน่ะ ลูกชายบอกแบบนี้ แล้วพอ พอสักพัก น้าต่ายก็เพิ่งเดินขึ้นมาถึงบ้าน เดินขึ้นมาถึงบ้าน จำไม่ได้ว่าอาบน้ำหรือยังแต่แต่น้าเสริมเนี่ยน่าจะเพิ่งเอาหญ้าให้วัวเสร็จแล้วเดินก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามขึ้นมา แล้วป้าแตนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถามหาว่า เห็นหลานไหมเห็นชมพู่ไหม อืม เนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ตามหานะ ไม่ใช่ว่าไม่กระตือรือร้นก็คิดว่าอ๋อป้าเอาไปหรือเปล่า แต่ผลสรุปคือพี่สาวเขาเดินไปตามหาแล้ว ป้าไม่ได้เอาไป ป้าเป็นเป็นเหตุผลที่ป้าแตนเนี่ย ได้มาตามหามาถามหากับน้าต่าย เนี่ยแหละ ความฝัน ได้ได้มาตามหาว่าเจอหลานไหมก็มีเวลาโทรนะก็โทรไปบอกแม่เขา รอบแรกก็ แม่เขาก็เฉยเฉยเห็นไหมแม่เขาก็ยังไม่ไม่กระตือรือร้นคิดว่าลูกหายก็ยังอยากจะนั่งคุยกับยายอยู่ นั่งคุยกับยายสมควรอยู่ที่เถียงนา จนกระทั่งน่าจะเป็นป้าแตนโทรอีก ในช่วงเวลาที่ติดติดกันนั่นแหละใกล้ๆกันไม่ห่างกันมากมาย